สวัสดีครับ เกมอุ่นเครื่อง ค่ำคืนที่สองนะครับ เพราะว่าไอ้ค่ำคืนแรกเนี่ยมันแข่งเป็นสองคู่ คู่ละครึ่งชั่วโมง ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองคู่ ส่วนเกมที่สามเนี่ยนะครับ ก็เป็น liverpool เนี่ยพบกับไมน์ศูนย์ห้า แล้วก็เป็นการสมนาคุณจาก ลูก้าคิลเลียน ทำ own goal เข้าไปจากจังหวะเปิดของโอเว่นเบคนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะได้รางวัล Man of the Match นะครับ เพราะว่าก็มีส่วน ในการที่ทำให้เกิดสกอร์ จริงๆในรูปเกมเนี่ย ทั้งสองครึ่ง ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ถ้าดูจาก จังหวะการเล่น ซึ่ง speed เกมเนี่ยมันดูเร็วขึ้น มันดูใกล้เคียงกับเกมจริงมากขึ้น มันดูดีเลยล่ะ speed เกมทั้งสองฝั่ง แล้วก็ไมล์เนี่ยนะครับก็มาดีจริง การ pressing ของไมล์ก็ทำได้ดี แล้วก็การเล่นบอลจังหวะเดียวของไมล์ก็ทำได้ดี แต่การจัดระเบียบในเกมรับของ liverpool ก็ทำได้ดี แต่ละคนเนี่ยรู้ว่าพอถึงเวลาเนี่ยจะต้องอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ บางครั้งเนี่ยไมล์ หลุดขึ้นมา แล้วก็เรามีตัวผู้เล่น ที่น้อยกว่านะครับ แต่การยืนตำแหน่งที่ดีเนี่ยมันทำให้จังหวะการเข้าทำของไมล์เนี่ย ทำอันตราย liverpool ไม่ได้ เกมที่มันเริ่มในครึ่งแรกในการจัดตัวผู้เล่นไม่ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปสรุปในการวิเคราะห์ รายเป็นรายตัวเลยแล้วกัน เพราะตอนนี้เนี่ย รายชื่อนักเตะที่ลงสนามเนี่ย ทั้งสองครึ่งโอกาสยิงเข้ากรอบครั้งแรกมันเป็นของไมล์นะครับในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เล่นเบอร์ สิบแปด ของไมล์นะครับแดเนียลโบรซินสกี้ยิงเข้า เข้ากรอบนะครับ แต่ว่าก็ลูกไม่ได้แรงมากมายนะครับ แล้วก็ แนวทางและวิธีการของคู่ต่อสู้เนี่ย เล่นในลักษณะที่มันมีความแตกต่างกันพอสมควร ช่วงแรกเนี่ยแม้ว่า liverpool เนี่ยจะเสียลูกตั้งเตะ อย่างเช่นลูก corner หรือลูก set piece เนี่ย ก็ดูการจัดระเบียบของคู่เซนเตอร์ในคู่แรกก็คือมาติปกับเจ้าอีบูเนี่ยนะครับ ก็ทำหน้าที่ในส่วนนี้ได้ดีทำให้การเข้าทำของไมล์นะครับดูไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ นักเตะที่เด่นในครึ่งแรกเนี่ย ถ้าถามว่าผมชอบใครเนี่ย ผมชอบแนวทางการเล่นของออกซ์มากๆนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ไปทั่วสนามเลย แต่พอถึงเวลาเนี่ยที่จะต้องเข้าไป สร้างอันตรายในกรอบเขตโทษเนี่ยออกซ์เนี่ยก็โผล่ไปแล้วก็อยู่ในจังหวะที่ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ย พลาดเสียสมาธินิดเดียวเนี่ยผมว่าออกซ์เนี่ยน่าจะมีประตูอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ ลูกแรกเนี่ย เข้าไปจ่อๆเลยนะครับ แต่ว่า แนวรับของทางฝั่งไมล์เนี่ยนะครับสกัดก่อนบอลจะหลุดมาถึงเจ้าออกซินิดเดียวท่านเองเป็นลูกเตะมุมนะครับ แล้วก็ แนวรับของไมล์เนี่ยโหม่งแฉลบเข้าไป บอลเนี่ยมันกำลังจะถึงออกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผู้เล่นของไมล์เนี่ยก็ไปสกัดออกไปก่อน แล้วก็ในนาทีที่ สี่สิบ นะครับ ออกซ์ก็ได้ยิงสวยๆเลยนะครับ เป็นจังหวะการจ่ายบอล ของเนบี้กีต้าสวยมากนะครับคู่นี้ประสานงานกันเนี่ยสองสามจังหวะให้เห็นนะครับแล้วออกซ์เนี่ย ก็เอียงตัว ปั่นโค้งๆบอลเร็วแรงนะครับแต่ผู้รักษาประตูของทางฝั่งไมล์นะครับ ปฏิกิริยาดีมากนะครับสปริงข้อเท้ามีพลังมาก พุ่งปัดลูกนี้เนี่ยมันยิงดีมากแล้วนะครับคือทั้งความแรงและทิศทางแต่ ผู้รักษาประตูอ่านออกแล้วก็ปฏิกิริยาดีก็จบครึ่งแรกแบบ ไม่มีสกอร์แล้วก็ครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัวเลยนะครับของ liverpool แล้วก็ช่วงแรกๆก็ดูเหมือนไอเดรียนเนี่ย ดูจะงงๆในเรื่องการยืนตำแหน่ง ตะครุบลมอยู่ สองสาม ครั้งนะครับในจังหวะที่บอลเปิดผ่าน กรอบหกหลาเข้าไปนะครับคือเปิดจากซ้ายทีแล้วก็ขวาทีนะครับ เอเดรียนเนี่ย ตะครุบไม่ติดเลยสักลูกนะครับ ลักษณะการเล่นของไมล์เนี่ยก็พยายาม press ใส่เราผมดูวิธีการ pressing เนี่ยผมชอบวิธีการ pressing ของ liverpool ชุดสองมากกว่า ชุดเล็กเนี่ย press มันมากโดยเฉพาะไคเด้ เสียงมันออกมาประมาณนี้นะครับไคเด้กอร์ดอนเนี่ยนะครับเจ้าหนูอายุสิบหกที่เป็นเด็กอายุน้อยที่สุด ใส่เบอร์สี่สิบเก้าเนี่ยโอ้ press มันมากนะครับ คือ press ตั้งแต่ฝั่งขวาไล่ไปนู่นเลยถึงฝั่งซ้ายเลยในหลายๆจังหวะเนี่ยการ pressing หรือ counter pressing ของชุดสองเนี่ยดูดีมากๆจังหวะซ้อนจังหวะเล่นจังหวะสองเนี่ยนะครับ เก็บบอลแล้วก็บีบจนได้บอลมาเนี่ยหลายหนเลยนะครับ คือมันดูเร็วแล้วก็การรู้ ว่าตำแหน่งไหนจะต้องเข้ายังไงการเข้าแล้วก็ได้บอลก็มีจังหวะที่เสียสมาธิแล้วการจัดระเบียบไม่ค่อยดี ทำให้บอลเนี่ยมันหลุดทะลุ ผู้เล่นของเราเนี่ยไปจนกระทั่งถึงโน่นเลยนะครับถึงด้านหน้านะครับแล้วก็ วิธีการป้องกันลูกตั้งเตะของชุดสองไม่ค่อยดีแล้วก็ประตูก็มา ในนาทีที่แปดสิบหกนะครับ จังหวะนี้เนี่ย ที่ผมเห็นจับตาดูมินามิโนะเนี่ยมีส่วนในเกมน้อยมาก แต่ไอ้จังหวะการจ่ายบอลสำคัญสำคัญของมินามิโนะในนาทีที่แปดสิบหกนี่แหละนะครับจ่ายเข้าไปดูเหมือนบอลจะไปแฉลบผู้เล่นของทางไมซ์นะครับแล้วก็ เจ้าหนู โอเว่นเบคนะครับก็ speed เข้าไปแล้วก็เข้าไปถึงก็จ่ายบอลยัดเข้าไปในกรอบหกหลานะครับ จ่ายจากริมเส้นเข้าไปลูก้าคิลเลียนนะครับก็พุ่งเข้าไปพยายามที่จะไปสกัดเลยนะครับแต่บอลมันมาสูงระดับสะโพกก็บอลชนสะโพกเข้าประตูไปนะครับก็เป็นประตูชัย liverpool ก็ จบเกมพรีซีซั่นเกมที่สามในค่ำคืนที่สองเนี่ย ด้วยชัยชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์จาก การจ่ายบอลที่สำคัญสำคัญ โอเว่นเบคเนี่ยนะครับ มีส่วนกับการได้ประตูใน ตอนเล่นในเกมแรกนะครับที่ จ่ายเข้าไปแล้วก็ได้เป็นลูกแฮนด์บอลนะครับแล้วเกมนี้ ก็จ่ายบอลสำคัญสำคัญแล้วจังหวะการเล่นเนี่ย ก็ดูดีเลยแต่ว่าซิมิคาสกับโอเว่นเบคเนี่ยเล่นในลักษณะที่แตกต่างกันนะครับวิธีการเล่นอ่ะมาดูเลยดีกว่านะครับ คีวินคาร์เลเฮอร์ เป็นผู้เล่นที่ผมเชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นด้วยการใช้เท้าดีที่สุดของสโมสร liverpool และดูมั่นใจมากดูชิลมากนะครับ เดินออกมาเล่นบอลหน้ากรอบแล้วก็ไม่ตื่นเต้นไม่ลนลาเลยการเข้าทำของทางฝั่งไมซ์นะครับ ก็ไม่ได้อันตรายมากมายนัก แนวรับหรือการจัดระเบียบในแดนกลางเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ จนทำให้การเข้าทำของทางฝั่งไมซ์นะครับ ไม่ได้มีลูกจะแจ้งมากมายนักยิงเข้ากรอบก็จริงแต่มันไม่ได้อันตรายนะครับไม่ได้โชว์ผลงานในการเซฟเท่าไหร่แต่ถ้าดูจากภาษากายดูจากความมั่นใจเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ เจ้าหนูควีนคาร์เลเฮอร์เนี่ยอายุยี่สิบสองนะครับ ถ้าเกมนี้เนี่ยให้คะแนนผมให้ไปได้ หกจุดห้า นะครับ เจอมาติป ประสานงานกับ เจ้าอีบูนะครับโคนาเต้เนี่ย การเล่นการจับคู่การประสานงานของคู่นี้เนี่ยดูลงตัวแต่ถ้าถามว่าใครดูเด่นกว่าเนี่ยผมชอบอีบูมากกว่านะครับ เพราะ speed ความเร็วแล้วก็จังหวะการที่เข้า tackle เนี่ยแม่นมากเข้าบล็อกแม่นมากเข้าตัดบอลแม่นมากนะครับแน่น แล้วก็อยู่ถูกที่ถูกทางอยู่หลายจังหวะลิ้วหัวก็ดีด้วยนะครับ แต่ในจังหวะในเกมรุกเนี่ย อีบูเนี่ยยังดูไม่ดีนักนะครับ แต่ทั้งสองคนเนี่ยสูงมากๆนะครับเวลาเข้าทำแล้วก็การจ่ายบอลถ่ายบอลเนี่ยสำหรับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ดีๆแล้วก็ประสานงานกันได้ดีการ แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วก็รู้จังหวะว่าจังหวะไหนจะต้องทำยังไง แต่ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้มาติปเนี่ยไปที่ หกจุดห้า แล้วกันนะครับแต่โคนาเต้เนี่ยผมให้ไปเจ็ดนะครับเพราะได้โชว์จังหวะบล็อกสวยๆจังหวะเข้าสกัดจังหวะเข้า tackle จังหวะเข้าพุ่งเข้าตัดบอลจังหวะ speed ลงมาดัก ทำได้ดีหลายจังหวะเลยนะครับ โคนาเต้ผมก็เลยให้ไปที่เจ็ดนะครับ ซิมิคาสดูดีเลยซิมิคาสเนี่ยการอ่านจังหวะการเล่นคือผมเฝ้าจับตาดูซิมิคาสมากเป็นพิเศษ ในจังหวะที่ พยายามที่จะเข้าไปสกัด การเข้า tackle เนี่ย ดูดุดันนะครับแต่ลักษณะ การเข้า tackle เนี่ยมันจะแตกต่างจากเจ้าโรโบเจ้าโรโบเนี่ยไม่ค่อยจะเข้าบอลแบบสไลด์นะครับแต่ว่าซิมิคาสเนี่ยจะเข้าบอลแบบสไลด์มากกว่าแล้วก็การเติม ดูจังหวะการเติมอะไรเนี่ยดูลงตัวมากนะครับ speed ฝีเท้าดีนะครับ แต่บอล cross เนี่ย ยังไม่อันตราย คือ เวลา cross เนี่ยนะครับดูเหมือนน้ำหนักแล้วก็การเล็งเป้าเนี่ยมันยังไม่ชัวร์นักแต่ดูมีแววมากนะครับแล้วก็บอลจะ เปิดแบบ early cross ขึ้นหน้าไปนะครับ เปิดไต่เส้นขึ้นไปเนี่ยมีหลายๆจังหวะเนี่ยออกบอลได้สวยมากนะครับซิมิคาสเนี่ยผมให้ไปที่ หกจุดห้า นะครับ เทรนเกมนี้ เล่นไม่ถึงกับดีนะครับก็เล่นในลักษณะประคองประคอง แล้วก็การเชื่อม กับทางฝั่งขวาด้วยกันเนี่ยนะครับก็มี เจ้าหนูเฮฟวี่เอเลียสแล้วก็มีซาร่า ก็ดูการเชื่อมเกมในฝั่งนั้นเนี่ย ก็ไม่ถึงกับดีนักนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหาย ในแง่เกมรับ ก็ทำหน้าที่อยู่ในระดับที่น่าพอใจ แล้วจังหวะเกมที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าเทรนต์ ก็ทำได้ในระดับที่อยู่ในวิสัยที่ไม่ได้โดดเด่นมาก มีจังหวะ ยิงลูกฟรีคิกแล้วก็จังหวะเปิดบอล จาก corner เนี่ย ก็ยังไม่แม่นยำยังไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ เทรนต์เนี่ยได้ระหว่าง หกถึงหกจุดห้า คือไม่เสียหายแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สอบผ่านไม่ได้โดดเด่นนะครับ มิลเนอร์เนี่ยเด่นจริงนะครับ รู้เลยว่าจังหวะไหนจะต้องไปยืนตำแหน่งไหนเนี่ยนะครับคือเล่นผสมผสานคือคุมพื้นที่ในแดนกลางเด่นมากนะครับ ทั้งเวลา ลงไปเชื่อมเกมจากแนวรับเนี่ยพอเซนเตอร์สองตัวเนี่ยนะครับมาติดกับอีบูเนี่ย ทางออก มิลเนอร์ก็จะลงไปอยู่ตรงกลางนะครับไปตัวเป็นตัวเชื่อม แล้วก็ในจังหวะที่เทรนต์เติมเนี่ยมิลเนอร์ก็จะวิ่งเข้าไปซ้อนในตำแหน่งของเทรนต์นะครับ พอตำแหน่งฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ อย่างซิมิคาสเนี่ยเติม มิลเนอร์ ก็ขยับไปคุมพื้นที่ใกล้ๆนั้นนะครับแล้วก็ในแดนกลางเนี่ย control จังหวะในแดนกลางเนี่ยดีมากๆดีกว่าทุกตัวนะครับเด่นเลยแหละนะครับ ถ้า จะให้คะแนนมิลเนอร์เนี่ยก็ได้ไปถึง เจ็ดจุดห้า ในทัศนะผมนะ เนบิกีต้าเนี่ย มีส่วนเลยนะครับในการจ่ายบอลที่สวยให้ออกในนาทีที่ สี่สิบ ช่วงแรกๆเนี่ยก็เล่นลูกหวือหวาเนี่ยให้เห็นหลายหนแต่ว่า บางครั้งนี่ถูก body check นะครับ คือแตะบอลลอดไปแล้วนะครับบอลเนี่ยเหม็นแล้ว ลอดขาคู่ต่อสู้ไปแล้ว แต่ว่าพอจะตามไปเล่นเนี่ยคู่ต่อสู้ก็เกรงตัวบังทางไว้ก็คือขวางนี่แหละ แต่ว่าในลักษณะอย่างนี้เนี่ยกรรมการจะไม่ค่อยให้นักนะครับ ก็เจอลูกดักแบบนี้สองหนจะจะเข้าตานะครับก็คือจ่ายบอลลอดดักไปแล้วคือแตะบอลเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งไปเอานี่แหละนะครับ แต่ว่าจังหวะเพลย์สวยๆก็มี คือ ถามว่าโดดเด่นมากมาย ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ไม่ถึงกับระดับที่เฮ้ย ไม่มีตัวตน มีส่วนกับเกมพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เพลย์สวยๆก็มีให้เห็นนะครับ ดูแล้วเนี่ยถ้ามีความต่อเนื่องในจังหวะการเล่นดีนิดนึงเนี่ยผมดู ความแม่นยำในการยืนตำแหน่งอะไรเนี่ยผมว่าเนบี้กีต้าเนี่ยอยู่ในระดับที่ใช้ได้แล้ว แต่บางทีเนี่ย แนวรุกข้างหน้าอย่างซาร่ากับมาเน่เนี่ย หลายจังหวะที่บอลเนี่ยไปอยู่กับตัวแล้วการออกบอลโดยเฉพาะซาร่าเนี่ยการออกบอลเนี่ยมันมันมันไม่พอดีอะนะครับ ก็เลยทำให้การเล่นของเนบี้กีต้าเนี่ยหลายๆครั้งที่ดูมีประโยชน์แต่ว่าก็ยังไม่ได้สร้างอะไรที่โดดเด่นมากได้ไป หกจุดห้า ครับในทัศนะผม เฮฟวี่เอเลียสนี่ขยันมากนะครับ วิ่งพลาดเลยในแดนกลางแต่ว่าความลงตัวแล้วก็ไปเล่นกับซาร่าดูเหมือนซาร่าเนี่ย ไม่พยายามเชื่อมกับ เฮฟวี่เอเลียสสักเท่าไหร่ ดูการเชื่อมเกมเนี่ยของคู่นี้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เฮฟวี่เอเลียสเนี่ย เจอคู่ต่อสู้เนี่ยเข้าบีบเร็วหลายๆจังหวะ ยังต้องรอจังหวะอยู่พอสมควร แต่ถามว่าถ้าดูเมื่อเทียบกับในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เนี่ย จังหวะการเคลื่อนที่การมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยยังไม่มากเท่านี้นะครับ แต่ว่าจะมีพื้นที่เล่นมากพอสมควรแต่เกมนี้เนี่ย จังหวะที่ให้เล่นที่มันเข้าตาจริงๆน้อยแต่การเคลื่อนที่เนี่ย ถือว่าใช้ได้แล้ว ถ้าในเรื่องการบีบเกมผมว่าพัฒนาขึ้นนะครับแต่การมีส่วนร่วมในจังหวะอื่นๆเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ Heavy Less เนี่ยผมก็ให้ไปที่ประมาณหกหน่อยๆนะครับไม่ถึงกับดีแต่ว่าดูมีแววดูมีอนาคต วิธีการเล่นกับ liverpool เนี่ย การเคลื่อนที่ การรู้ตำแหน่งว่าจะต้องไปไหนยังไงเนี่ยนะครับคือคีย์สำคัญสุดถ้าจะอยู่ในชุดใหญ่ได้เนี่ยมันต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ Heavy Less เนี่ยถ้ามองเฉพาะตรงนี้ผมว่าผ่านแล้วแต่ว่าจังหวะการเชื่อมกับซาร่าเนี่ย ผมมองว่าซาร่าเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อมกับ Heavy Ellis เท่าไหร่นะครับ ออกซ์ วิธีการเล่นของออกซ์นี่ผมชอบเลยนะครับผมพอใจเลย ถ้าดูเนี่ย เล่นใกล้เคียงในแนวทางและวิธีการเล่นของ เจ้าบ๊อบบี้นะครับแต่ถ้าดู speed เนี่ยผมมองว่าโอ้โหออกซ์ เฉียบขาดกว่าเยอะการวางเท้ายิงการหาจังหวะยิงเนี่ยออกซ์เฉียบขาดกว่าเยอะนะครับ การโผล่ไปวาร์ปไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับออกซ์เนี่ยเกมนี้เนี่ยเห็นเลยนะครับว่า อยู่ในทุกที่ทุกทาง หลายๆจังหวะแต่ถ้าเทียบกับความโดดเด่นของมิลเนอร์เนี่ย มิลเนอร์เนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าแต่ถ้าคนที่มีส่วนร่วมกับเกม ถัดมาเนี่ยนะครับก็มีซาร่าแต่ว่าซาร่าเนี่ย พอบอลอยู่กับตัวเนี่ย มันมันก็จะไป คือมันจะตายนะมันไม่ move นะครับ มัน move น้อยไปหน่อยนึงนะครับ ออกซ์เนี่ยดูแล้วถ้าเทียบนะครับในแง่ของประโยชน์ในการเคลื่อนที่แล้วก็ จังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนในจังหวะสำคัญนี่เยอะมากนะครับในผู้เล่นชุดแรกเลยสิบเอ็ดตัวออกซ์เนี่ย ผมให้ในระดับที่มัน เทียบเท่ากับมิลเนอร์ได้เลยผมให้ไปได้ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ ซาดิโอมาเน่เนี่ยก็มีส่วนร่วมเยอะ แต่ก็อีกนั่นแหละ สไตล์ของมาเน่เนี่ยนะครับ ต้อง เล่นด้วยจังหวะแล้วใช้ทักษะ แต่ว่าถ้าเทียบกับแนวทางการเล่นของซาร่าเนี่ยผมชอบมาเน่มากกว่ามาเน่ลงมาเชื่อมเกมแล้วก็ขยับเข้าไปตรงกลางมากขึ้นนะครับริมเส้นก็ยังทำหน้าที่ดีแล้วก็การออกบอล จังหวะสวยๆเนี่ยมีให้เห็นมากกว่าซาร่านะครับแล้วก็การเชื่อมกับซาร่าเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ผมดูแล้วซาร่าเนี่ยพยายามเชื่อมด้วยมากที่สุดแหละนะครับ ก็ในกรณีซาดิโอมาเน่เนี่ย ก็ผมให้ระดับ จัดปัดไปถึงเจ็ดก็ได้นะครับหกแก่ๆเลยนะครับ โมฮาเหม็ดซาร่า เกมนี้เนี่ย มีส่วนได้สัมผัสบอลค่อนข้างเยอะบอลจากแนวลึกขึ้นไปก็เยอะแต่การ sync กับเทรนต์แล้วก็ sync กับเฮวี่เอเลียสเนี่ยก็ไม่ถึงกับดีนะครับ จะบอกว่าซาร่าเก็บบอลไว้เยอะ ก็ไม่เชิงซะทีเดียวแต่บอลพอมันจะต้องออกบอลเนี่ยนะครับ ในจังหวะที่เทรนต์จะเติมเนี่ยเหมือนกับจังหวะมันคล่อมๆกันอยู่แล้วก็เฮวี่เอเลียสเนี่ยหลายครั้งออกตัวก็ออกตัวฟรีไป ในมุมของซาร่าเนี่ยผมมองว่าซาร่ามีส่วนร่วมกับเกมเยอะแต่ว่า บทบาทแล้วก็การทำหน้าที่ในการจังหวะการจ่ายบอลสำคัญสำคัญเนี่ย ผมว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับซาร่าเนี่ยผมให้ไปเต็มที่อยู่ระหว่างหก ขยับไป นิดหน่อยนะครับหก หกขยับอีกนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ถึง หกจุดห้า นะครับ ผู้เล่นชุดสองนะครับเอเดรียนเนี่ยช่วงแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ แต่พอ อีกสักระยะหนึ่งเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะเจอลูกสูตรแล้วก็เด็กๆเนี่ย การ mark ตำแหน่งการจับตามองผู้เล่นของทางฝั่งคู่ต่อสู้อย่างไมล์ศูนย์ห้าเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้วก็เปิดพื้นที่ลูกสูตร ที่เปิดเข้ามาแล้วเนี่ยให้ตัวสอดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษ เป็นตัวที่เติมเข้าไปแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีใครประกบเนี่ยเห็นอยู่ สองสาม หนนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งบอลแรงแล้วก็จะมุดใต้คานบอลที่แปเนี่ยมันอยู่ประมาณสักจุดโทษแหละนะครับ แปดียิงดีแต่เอเดรียนปฏิกิริยาไวมากนะครับ จังหวะป้องกันเนี่ยมีจังหวะป้องกันมากกว่าคีวินคาลาเฮอร์เยอะนะครับเอเดรียนเนี่ยผมให้ไประหว่าง หกจุดห้า ถึง เจ็ด ได้เลยนะครับแต่ช่วงต้นๆเนี่ย ก็ดูเหมือนกันดูวืดวาดพอสมควรนะครับแต่ว่า หลายจังหวะนี่ก็ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายอย่างจังหวะที่ speed มาแล้วก็กวาดไม่ยอมให้บอลออกหลังนะครับ ล้มตัวเตะบอล กำลังจะออกเส้นหลังอยู่แล้วซึ่งบอลมันสัมผัสเพื่อนร่วมทีมมาแล้วนะครับ <coughs> มินามิโนะเกมนี้เนี่ย ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมบอกผมให้ไม่เกินหกนะครับแต่จังหวะจ่ายบอลแล้วมันไป เป็นจังหวะสำคัญก็คือไปติดผู้เล่นของไมล์แล้วก็มันหลุดไปให้โอเว่นเบคนะครับเปิดยัดเข้ามาลูกนั้นแล้วก็เป็นที่มาของประตูเนี่ย ดูการ pressing ดูการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยมินามิโนะมีส่วนร่วมกับเกมน้อยไปนะครับ ผมให้ไปหกนะครับ เคเด้กอร์ดอนนะครับ อ่านว่าคายกอร์ดอนก็ได้นะครับก็ เหนือความคาดหมายนะครับกล้าเล่นแล้วก็ press กระตือรือร้นมากนะครับเคลื่อนที่ไปในจังหวะที่สำคัญสำคัญหลายหนนะครับมีจังหวะหนึ่งนะครับที่เชื่อมกับเคอร์ติสโจนแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยการออกบอลของเคอร์ติสโจนเนี่ยมันไม่พอดีจังหวะก็เลยกลายเป็นลูกล้ำหน้านะครับ คาเดกอร์ดอนเนี่ย ถ้าดูจากอายุเนี่ยแล้วก็ดูจากการมีส่วนร่วมกับเกม แล้วดูบทบาทวิธีการเล่นเนี่ยผมว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มีแววนะครับถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้ใกล้ๆกับเจ็ดเลยนะครับให้เจ็ดก็ได้นะครับดิโอโอริกี้เนี่ยโอ้มีจังหวะช็อตสวยๆเลยนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าโอริกี้เนี่ยดึงจิตใจ ที่มันมีวิญญาณเพชฌฆาตใส่ความดุดันเข้าไปเนี่ย ผมว่าโอริกี้เนี่ย เป็นศูนย์หน้าที่มีของเลยนะครับเล่นริมเส้นก็ได้นะครับวางเท้ายิงก็ดี speed นี้เห็นชัดเลยนะครับว่าแตะบอลผ่านคู่ต่อสู้แล้ว speed เนี่ยออกตัวที่หลังด้วยนะครับแต่ฉีกแบบหายเลยนะครับแล้วการมีส่วนร่วมในการเก็บบอลในพื้นที่แดนหน้าแล้วก็แดนหลังแล้วก็ดึงตัวประกบทำได้ดีนะครับ โอริกี้เนี่ย เล่นได้เหนือความคาดหมายในช่วง pre-season เนี่ยก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าขายเนี่ย ผมมองว่าไอ้หมอนี่มันมีของ ถ้าใครใช้เป็นแล้วดึงศักยภาพของโอริกี้ขึ้นมาได้เนี่ยได้ของดีในราคาถูกเลยนะครับ โอริกี้เนี่ยผมให้ไปที่ หกจุดห้า ได้เลยนะครับเคอร์ติสโจน ถ้าเทียบกับ น้องๆนะครับที่เติมขึ้นมาเนี่ย ผมยังมองว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ คือถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเด็กในกลุ่มนี้ก็ต้องบอกเป็น senior แล้วแต่ว่าการที่มีอิทธิพลต่อเกมเนี่ย มันควรจะมากกว่านี้นะครับอันนี้ความคาดหวังผมโดยส่วนตัวนะครับเคอร์ติสโจนแต่ว่าก็มี play สวยๆจากเคอร์ติสโจนพอสมควรแต่ความผิดพลาดของเคอร์ติสโจนก็มีให้เห็นนะครับ จังหวะครองบอลแล้วเสียสมาธิก็โดน press จนเสียบอลก็มีนะครับ หลายจังหวะนะครับบอลก็ไปสะดุดในจังหวะการเล่นของ เคอร์ติสโจนแต่เคอร์ติสโจนเนี่ย ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมให้ไปได้ถึง ประมาณ หกจุดห้า ได้ถือว่าน่าพอใจระดับหนึ่งแต่ ถ้าเทียบกับเด็กกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะครับวิลลี่คูมิเตโอเนี่ยนี่คือคู่เซนเตอร์ฮาฟที่ส่งลงไปทีหลัง ดูดูนิ่งดูผ่อนคลายดูเหมือนดูดีเลยแต่หลายจังหวะก็จ่ายบอลไม่ละเอียดนะครับ จ่ายบอลที่มันไปเสียแบบง่ายๆคือพยายามจะจ่ายแบบได้เสียนะครับเสี่ยงแต่ว่า ไม่จ่ายบอลที่มันมีคุณภาพเพียงพอก็ไปถูกตัดแล้วก็สวนเข้ามา หลายจังหวะนะครับมีอยู่ สองสาม จังหวะที่เห็นแบบนี้เลยแต่จังหวะที่เล่นดีๆก็มีหลายจังหวะนะครับ ไอจังหวะการมาคู่ต่อสู้แล้วก็ คู่ต่อสู้ใช้แผนเดิมเนี่ยเข้าไป แปรในเขตโทษจากลูกตั้งเตะเนี่ยก็ต้องบอกว่าการ ยืนตำแหน่งแล้วก็ความเข้าใจ ในการเล่นเกมรับของบิลลี่โคเมเตโอเนี่ยต้องปรับปรุงพอสมควรนะครับให้ไปหกกว่าๆนะครับ หกจุดห้า ไม่ถึงนะครับ อันโทนีฟิลิปเนี่ยถ้าเทียบกับบิลลี่โคเมเตโอเนี่ยนี่คือพี่ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ดูนิ่งดูสั่งการได้ดีนะครับ แล้วก็ในแง่เกมรับเนี่ย ก็ทำได้ดีและการเล่นลูกบนพื้นเนี่ยดูยกระดับขึ้นมา ชัดเจนมากนะครับ ดูดีนะครับแล้วก็หลายๆจังหวะก็โอเคนะครับแต่ว่าจาก ความคาดหวังเนี่ย ถ้ามองด้วยมาตรฐานที่ นาธานีฟิลิปเล่นผมว่าน่าพอใจนะครับได้ไป หกจุดห้า นะครับในทัศนะผมเนโควิลเลียมเนี่ยต้นๆในช่วงที่ลงไปใหม่ๆเนี่ย ผมว่าดูดีแล้วแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยก็เป็นเนโก้เหมือนเดิมนะครับที่ หลายจังหวะ เล่นยังยังเป็นอารมณ์แบบเดิมๆอยู่นะครับ คือมันยังต้องการความแน่นอนมากกว่านี้ แต่ก็มีช็อตแก้ปัญหาที่ดูดี ก็เลยไม่รู้ว่า ให้แย่ หรือให้ดี play ที่ดีก็ดูมี แต่ว่า play ที่ดูแล้วเฮ้ย ไอ้จังหวะแบบนี้เนี่ย มาคือพาบอลไปแล้วก็ถูกบีบแต่ดูความนิ่งแล้วก็ความลนลานไอ้ตรงนี้เนี่ยลนไม่ถึงกับลนแต่ว่าความนิ่ง มันไม่สม่ำเสมอนะครับ เนโควิลเลียมเนี่ยได้ไปหกหน่อยๆนะครับ เกินหกไปแต่ว่าไม่ถึง หกจุดห้า นะครับมีส่วนร่วมไม่มากไทเลอร์มอร์ตันเนี่ย เนื่องจากไปยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำหน้าที่คอย press การมีส่วนร่วมได้บอลไม่ค่อยเยอะเพราะว่าบอล liverpool เนี่ยจะขึ้นทางริมเส้นซะเยอะ นะครับ บอลที่มันผ่านแดนกลางเนี่ยมันไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับมีบทบาทไม่เยอะแต่จังหวะเวลาเข้า press เก็บบอลจังหวะสองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีรูปร่างดีด้วยนะครับ ดูตัวใหญ่เลยล่ะนะครับแต่ว่ายังบางอยู่นะครับต้องการความหนาอยู่ ถ้าเกมนี้จะให้คะแนนเนี่ยก็ให้ในระดับที่ผ่านนะครับ หกเศษๆนะครับจะไม่ถึง หกจุดห้า เลตันคลาร์กสัน ด้วยประสบการณ์ที่ได้ลงสนามแล้วก็มาสัมผัสกับทีมชุดใหญ่มากกว่าคนอื่น ถ้าในทัศนะผมเนี่ย ผมก็ยังมองว่าไอ้ตรงนี้ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ คือมันน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ก็หลายจังหวะผมก็มองว่ามันก็คล่อมอ่ะอย่างเช่นมีบางจังหวะเนี่ยที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าไปเล่นบอลจังหวะสองแล้วก็เคอร์ติสโจนเนี่ยวิ่งมาตัดก็มีนะครับ ก็เลยพูดยากเพราะว่ามันจะวิเคราะห์เฉพาะตัวเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าการเล่นของคนอื่นเนี่ยมันสัมพันธ์กับเจ้าตัวหรือเปล่านะครับหลายจังหวะผมเชื่อว่าการอ่านเกมของเจ้าตัวเนี่ยก็อยู่ในระดับที่มันโอเคแต่เพียงแต่ว่ามันเสียจังหวะเพราะเพื่อนนะครับที่เคลื่อนที่เข้ามาแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็มันเลยทำให้เสียจังหวะไปนะครับถามว่าให้คะแนนสักเท่าไหร่ดี ผมก็ว่าสัก หกเศษๆไม่ถึง หกจุดห้า นะครับโอเว่นเบคนี่ผมพอใจเลยนะครับคือเห็นชัดนะครับว่ามีส่วนร่วมชัดเจนนะครับแล้วก็ทั้งเกมรับเกมรุก รูปร่างเนี่ยถ้าหนากว่านี้เนี่ยผมว่าสวยเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เปิดจังหวะสำคัญปฏิกิริยาในจังหวะที่บอลมันแฉลบไปแล้วเจ้าตัวเนี่ยเคลื่อนที่ไปเล่นเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่ามีความพร้อมที่จะเล่นแล้วก็บอลที่เปิดยัดเนี่ยนะครับมันอยู่ในระดับความสูงที่มันอันตรายความแรงความสูงเนี่ยมันเลยทำให้ทางฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับก็โอนโกลูก้าคิเลียนเนี่ยพยายามขยับเข้าไปเล่นแต่บอลเนี่ยมันลังเลว่าจะเล่นด้วยส่วนไหนของร่างกายเพราะบอลมันสูงกว่าเท้านะครับขึ้นมาระดับสะโพกแล้วบอลมันก็ชนสะโพกของลูก้าคิเลียนเข้าประตูไปก็เป็นคนที่ทำให้เกิดสกอร์เนี่ยในทั้งสองเกมที่เจ้าตัวลงเล่นนะครับก็คือเกมแรกลงในสามสิบนาทีก็แค่นาทีที่ห้าเนี่ยเจ้าตัวก็เปิดยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็คู่ต่อสู้ที่วิ่งบีบมาเนี่ยก็ยกมือดักก็ได้ลูกแฮนด์บอลก็เป็นประตูที่โอริกี้เนี่ยยิงจุดโทษเข้าไป ในการอุ่นเครื่องที่เจอกับไมล์เนี่ยผมมองว่านักเตะทั้งสองชุดนะครับที่ลงไปเนี่ยน่าพอใจนะครับบางคนเนี่ยก็ดูเล่นยังงงๆอยู่ถ้าจะดูตัวที่ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เคอร์ติสโจนนะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็มี play สวยๆนะครับของเคอร์ติสโจนก็มีแต่ว่าเนื่องจากถ้าเทียบกับคนที่ขึ้นมาเนี่ยในในเล่นในในชุดนี้นะครับเคอร์ติสโจนนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับแต่ชุดสองเนี่ยเล่นเข้าตาผมมากนะถ้าเทียบเนี่ยระหว่างชุดแรกกับชุดสองเพราะชุดแรกเนี่ยชื่อชั้นมันต่างกันเยอะนะครับแต่ชุดสองเนี่ยก็เล่นไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็ pressing ดูดีกว่าชุดแรกด้วยนะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากเพราะต้องวิเคราะห์นักเตะทั้งสองชุดเลยนะครับรวมเบ็ดเสร็จก็ยี่สิบเอ็ดคนนะครับเพราะว่ามีหนึ่งตำแหน่งที่ไม่ได้เปลี่ยนลงไปนะครับสวัสดีครับ